الأرض أثقالها.
เสียงประสานที่ดังก้องกังวานอยู่นี้ คือพิธีคอตามอัลกุรอาน ซึ่งเป็นพิธีที่สำคัญสำหรับพี่น้องชาวมุสลิม ที่ศึกษาการอ่านคัมภีร์อัลกุรอานจนจบเล่ม โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาเล็งเห็นความสำคัญของการส่งเสริมการอ่านอัลกุรอาน จึงได้จัดให้มีการอบรมครูผู้สอนอัลกุรอานระบบกีรออาตี ต่อเนื่องมาจนถึงพิธีคอตามอัลกุรอานในทุกปี มุ่งหวังที่จะพัฒนาและเพิ่มพูนความรู้ความสามารถในการสอนอัลกุรอาน ให้แก่ครูและอาสาสมัครสอนอัลกุรอาน ตลอดจนทบทวนความรู้ให้สามารถอ่านอัลกุรอานได้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์
กิจกรรมในวันนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการพัฒนาครูผู้สอนอัลกุรอาน ระบบกีรอตี ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการอบรมในเรื่องของการเพิ่มศักยภาพครูผู้สอนอัลกุรอาน ในปีนี้อบรมไปแล้ว2รุ่น วันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งในโครงการ ของการอบรมครูผู้สอนอัลกุรอาน วัตถุประสงค์ทบทวนการอ่านอัลกุรอานที่2ก็เพื่อที่จะ ให้เป็นเวทีของการพบปะแลกเปลี่ยน อีกประการหนึ่งก็คือเพื่อให้ครูผู้สอนอัลกุรอานได้มีการอบรมองค์ความรู้ต่างๆจากวิทยากรมีประสบการณ์และก็เป็นผู้ที่พี่น้องประชาชนในจังหวัดยะลาให้ความนับถือศรัทธาในเรื่องของหลักการศาสนา
การศึกษาอัลกุรอาน นอกจากจะเป็นการขัดเกลาจิตใจของมุสลิมแล้ว การนำเอาหลักคำสอนในอัลกุรอานมาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน จะก่อให้เกิดผลบุญมหาศาล และนำมาซึ่งความดีงามและความสำเร็จของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม การศึกษาอัลกุรอานจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ในการศึกษาอัลกุรอานแบบเดิมเป็นลักษณะของการท่องจำ ทำให้เด็กส่วนใหญ่ไม่สามารถอ่านอัลกุรอานให้จบเล่มใหญ่ได้ในเวลาอันสั้น การที่อบจ.ยะลาจัดให้มีการเรียนการสอนอัลกุรอานระบบกีรออาตี ทำให้เด็กและเยาวชนอ่านอัลกุรอานได้อย่างคล่องแคล่วและถูกต้อง ไม่เพียงแต่ทำให้เยาวชนสามารถคอตามอัลกุรอานได้ด้วยวัยเพียงไม่กี่ปี แต่ในช่วงเวลาที่อยู่โรงเรียนนั้น เยาวชนก็ยังได้รับการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมจากครูผู้สอนอีกด้วย ทั้งในเรื่องของการตรงต่อเวลา ความรับผิดชอบ และการประกอบศาสนกิจที่ถูกต้องสมบูรณ์
ปัญหาครูผู้สอนอัลกุรอานเนี่ยบางพื้นที่ไม่มี เนื่องจากว่าครูผู้สอนอัลกุรอานเนี่ยเป็นครูที่ไม่มีค่าตอบแทนนะครับต้องอาศัย จิตอาสาความเสียสละ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาก็เล็งเห็นปัญหาตรงนี้ก็ได้เปิดหลักสูตรการอ่านกุรอานระบบกีรออาตี ซึ่งเป็นระบบการสอนสมัยใหม่ มี นวัตกรรมของการสอนที่รับเอาจากประเทศมาเลเซียนะครับก็จะทำให้เด็กมีความสนุกสนานสามารถที่จะอ่านได้รวดเร็วจาก 10 ปีที่เราดำเนินการเนี่ยก็ทำให้แทบทุกพื้นที่มีครูผู้สอนอัลกุรอานซึ่งผ่านการอบรมมาจากอบจ.ยะลาไปเป็นครูสอนในพื้นที่ต่างๆ
คนที่ประเสริฐที่สุด คนที่ดีที่สุดนั้นก็คือคนที่เรียนอัลกุรอาน และคนที่สามารถที่สอนอัลกุรอาน วิทยากร หรือว่าครู หรือว่าเจกูที่สอนอัลกุรอาน เราต้อง ใช้สติ ใช้ความคิดว่าเราจะสอนอย่างไง เพื่อจะให้ลูกศิษย์ลูกหาของเรานี้ สามารถที่จะอ่านอัลกุรอานได้ ต้องสอนด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความอิคลาสไอ้นั่นแหละผลที่จะออกมาก็มันจะออกมาใน ความประเสริฐ
إن الإنسان لفي خسر.
อยากจะฝึกตัวเองให้อ่านถูกต้องตามอักขระ ตัจวีดเพื่อที่จะอ่านกุรอานได้ถูกต้องพอเวลาเราอ่านถูกต้องแล้วรู้สึกว่า เราได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากที่สุด ตอนนี้ก็คือที่บ้านก็มี 3-4 รายที่จะมาเรียนก็ดีใจนะที่อย่างน้อยเราเรียนไปแล้วเราสามารถที่จะได้ถ่ายทอดความรู้ เพราะบางทีเวลาเขาอ่านเขายังอ่านไม่ถูกตามอักขระบางครั้งความหมายก็เปลี่ยนไปพอเวลาความหมายเปลี่ยนไปนั้นเป็นบาปที่หนักถ้าเปลี่ยนความหมายเลย ต้องขอบคุณนายกนะคะที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ตลอดก็อยากให้มีต่อๆไปค่ะเพราะเป็นโครงการที่ดีทำให้เยาวชนหรือว่าผู้สูงอายุได้มาเรียนแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็กลับไปปฏิบัติแล้วก็ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ
การปลูกฝังเยาวชนให้มีความรู้ความเข้าใจด้านศาสนาที่ถูกต้อง โดยการเรียนการสอนอัลกุรอาน จะเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันปัญหาต่างๆในพื้นที่ การที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา มีการจัดโครงการอบรมครูผู้สอนกีรออาตี และมีการจัดการอบรมทบทวนเทคนิคการสอนอัลกุรอานอย่างต่อเนื่องทำให้มีครูผู้สอนอัลกุรอานครอบคลุมทุกพื้นที่เพียงพอกับความต้องการ และพิธีคอตามอัลกุรอาน จะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชน มุ่งมั่นตั้งใจศึกษาอัลกุรอานให้สำเร็จได้โดยเร็ว การเรียนการสอนกีรออาตี จึงเปรียบเสมือนการเสริมสร้างเยาวชนที่ดีของสังคมมุสลิม นำไปสู่การสร้างสังคมสันติสุขต่อไป